รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสด น้าเน็กเจนเสกสวัสดิ์ปานกมลณอยุธยา และกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
จากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องราวของหนุ่มโสดคนนี้กำลังสนุกและเข้มข้นทีเดียวครับ วันนี้เรามาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าหนุ่มโสดคนนี้จะได้ไปเดทหรือไม่ไปชมกันต่อเลยครับ บีมคุณดับไฟเลยอ่ะ
เขาไม่ใช่เลยอะค่ะ
อธิบายเขาว่าไม่ใช่เลยหน่อยสิฮะ
ก็คือคิ้วบางตาเล็กขาสั้นตัวยาว
ส่วนบีมก็หุ่นดีนางแบบ perfect สมส่วน ขาวเนียนจมูกโด่งนางแบบลูกครึ่ง
ก็คือเป็นเหมือนกันไงคะ
ฮะ
คิ้วบางตาเล็กขาสั้นแล้วก็ตัวยาว
ฮะ ดีฮะถ้าได้กันไปลูกออกมาหมอจะเอาไม้เขี่ยซะเปล่า ไม่ใช่เลย
ใช่
มองไปนี่ไม่ใช่ผู้ชายที่คุณมองหาเลยโอเคไม่ว่ากันและแน่นอนนะฮะสวัสดีครับคุณหนูครับ คุณหนูยังคงสไตล์นะฮะมาตอนนี้ก็ปิดไฟอีกแล้ว บวชชีพราหมณ์สิครับ เออตั้งแต่ซีซั่นนี้ไม่มีใครที่คุณหนูถูกตาต้องใจเลยคนนี้คุณก็ไม่ชอบอีก
เขาดูไม่มีเสน่ห์อะค่ะ
เอาเหรอเหรอ
ไม่ชอบเลย
ไม่มีเสน่ห์
โทโทโท
แล้วยังไงอีกฮะยังไงอีกฮะ
จืดจืดดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้นี่เดี๋ยวต้องจับไว้กลัววิ่งไปให้รถชนจริงๆเลยอ่ะ คุณหนูปานีด้วยค่ะปานีด้วย
ไม่ใช่เลยไม่มีเสน่ห์เลยไม่เอาโอเคเอาละหนุ่มโสดเปิดโอกาสให้ยี่สิบสามคนที่เขาเปิดไฟได้รู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนอำนาจความโสดอยู่ในมือสาวๆอยู่แล้วนี่ครับเชิญครับ
ชื่อวุฒิณัฐวุฒิวิเชียรกวีนะครับอายุยี่สิบเก้าปีก็ตอนนี้ทำอาชีพหลักก็ทำงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับเป็นผู้จัดการสินเชื่ออาชีพเสริมตอนนี้ทำเปิดร้านไอติมกับน้องและพี่ชายนะครับชีวิตก็ทั่วไปของพนักงานเงินเดือนนะครับก็เริ่มทำงานแปดโมงครึ่งเลิกห้าโมงครึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะไปที่ร้านไอติมเสาร์อาทิตย์ก็ถ้าเกิดเปิดก็จะไปทั้งวันเลยตอนนี้ร้านยังไม่มีประจำนะครับผมก็ออกตามอีเวนต์อีเวนต์ไปก็ที่มาทำไอติมกับพี่กับน้องเพราะเป็นความชอบส่วนตัวชอบทานไอติมอยู่แล้วครับโดยเฉพาะไอติมเจลาโต้แล้วเพิ่มกิมมิคลงไปด้วยการที่ใส่ท็อปปิ้งไม่อั้นมีเข็มฉีดยามีมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วที่ผ่านมาก็มีออกไปที่คณะพยา ที่ Central World Paragon K Village อะไรพวกอย่างเงี้ยครับก็จะเจาะตลาดแบบวัยรุ่นที่ชอบถ่ายรูปฮิปสเตอร์นิดๆก็ได้รับ feedback ที่ดี หลังจากคนเอาไปโพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยครับพวก ไอ จี Facebook ก็มีบล็อกเกอร์เอาไปรีวิวให้อะครับมีคนดูเป็นหมื่นคน แล้วก็ได้ออกหนังสือพิมพ์ ถามว่าเหนื่อยไหมในการทำทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็เหนื่อยแต่มันก็สนุก พอเห็นคนมากินแล้วชอบถูกใจ มันก็เหมือนมีกำลังใจทำขอฝากถึงสาวๆสามสิบคนนะครับว่าอย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ ก็ผมอายุประมาณหนึ่งแล้ว ธุรกิจด้วยหน้าที่การงานผมก็มั่นคงแล้วอะครับ ก็อยากหาคู่ชีวิตแล้วก็อย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
ปิดไปสิบคน
โอ้
เออไม่แย่เหลือยี่สิบคน
โอเค
ลองมาดูซิว่าสาวๆคิดไงกับคุณหยกคุณเพิ่งดับไฟไปเลยอ่ะ
เราไม่ชอบผู้ชายที่แบบฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ย
ถ้าเออเขาเป็นหนุ่มเขาเขาเป็นนายแบงค์แล้วก็วันหยุดเขามีร้านปะยางอะไรอย่างงี้จะสบายใจใช่ไหม ขึ้นแม่แรงเลยนะ จะสบายใจกว่าเป็นไอติมฟุ้งฟิ้งใช่
เปลี่ยนยางในจักรยานโถ
นะป้า คุณเปิดไฟดาด้าเพราะอะไร
คือเขาน่ารักดีแล้วก็ยิ้มยิ้มน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็เหมือนเขาชอบทำงานเหมือนเรา
เออ
เอาล่ะ ข้อมูลบอกมาว่าหนุ่มโสดคนนี้ไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้านมาก่อนเลย
พาแต่ผู้ชายเหรอคะ
เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นสิ บ้านเนี่ยเป็นเขตห่วงห้ามไม่เคยสาวใดได้เห็นห้องหับห้องนอนของเขาเลย
อะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แต่โทษฮะนี่คือ Take Me Out Thailand เรามีสิทธิ์ในการซอกแซกเข้าถึงชุดข้อมูลทุกอย่างที่เราต้องการเพื่อให้สาวๆได้รู้จักผู้ชายไปในระดับแก่นแท้เลย
เอาสิเอาสิ
รู้จักผู้ชายสักคนต้องเห็นยันบ้านช่องห้องหับนะสาวๆลองดูสิวิถีชีวิตบ้านช่องเขาเป็นอย่างไรเชิญครับ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกด Subscribe ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe